อันนี้ครับนะฮะให้กับ วันนี้เราจะไปบ้านกับหัวที่หนึ่งครับน้องไบร์ทบ้านกับหัวนะครับนะไปถ่ายรูปเป็นบ้านตีลังกานะครับนะเราอยู่ตรงนี้แต่ว่าของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็อยู่ด้านบนนะครับนะเหมือนเราอยู่บนเพดานนะฮะนะที่นี่นะครับนะฮะแล้วก็ไปทานข้าวครับน้องไบร์ทครับนะที่ร้านวันจันทร์เป็นร้านแบบว่าสไตล์ modern แบบชิโนโปรตุกีสครับนะตรงนี้ด้วยนะครับนะทานอาหารเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปซื้อของฝากกับน้องไบร์ทซื้อของฝากเสร็จแล้วนะครับของดีเมืองภูเก็ตนะครับเสร็จแล้วก็จะไปที่สนามบินเลย
อ๋อ
นะครับวันนี้ก็ชิลๆกันสบายๆครับน้องไบร์ทครับผมนะฮะ
ครับผม
ครับอันนี้ขออนุญาตมอบให้กับน้องไบร์ทด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ได้ขอบคุณครับ
อ่าครับผมน้องไบร์ทครับขอบคุณครับขออนุญาตครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอ ขอบคุณครับ
นะขออนุญาตเป็นติ่งเล็กน้อยนะครับผมนะฮะก็นะฮะอาจจะมีน้องโอโดมาอยู่ในรูปด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยอย่าลบออกนะครับ
ส่วนใหญ่เขาก็จะเบลอ
เบอร์ไปเลย
เออเอาดอกไม้มาแปะเออ
นะ ได้ครับได้เสมอครับผมขอบคุณมากๆนะครับในวันนี้นะครับผมนะฮะยังมี ของรางวัลอยู่นะ ใส่สงสัยอ้วกนะครับใครอยากได้บ้างนะฮะ
โยโยโย เออเงียบตลอดเลย
ขอเสียงคนรักน้องไบร์ทหน่อยแล้ว เธอยังไม่หมดฤทธิ์กันนะฮะ นะฮะ คนอะไรก็ไม่รู้ขนาดไม่มีมงกุฎยังดูดีนะฮะนี่ใส่มงกุฎมาโอ้โห ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ฟินเฟอร์ ฟินเฟอร์น่ารักมากๆเลย
คือ
เออ เห็นแล้วมีแรงบันดาลใจอยากจะไปเกาหลีเขาบ้าง
เอา
นะครับแล้วถ้าได้อย่างนี้ประมาณเท่าเท่าไหร่ครับคุณแม่แม่ปานีประมาณเท่าไหร่ครับใช้งบเยอะไหมฮะ กำลังใจเราไม่เหลือแล้วนะฮะเออถ้าไม่บอกว่าสักพันพันสองพันนี่โอเคนะฮะหลักล้านเลยทีเดียวนะครับนะ แต่ ไม่เป็นไรครับแต่หน้าตาเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้จิตใจเราใสสะอาดก็พอนะน้องไบร์ทเนาะ
อ่าใช่
นะฮะเรามี <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมมีขออนุญาตนะฮะเป็น เขาเรียกว่าเป็นยาดมมหัศจรรย์นะครับนะฮะยาดมนี้นะครับผมนะฮะเราจะเป็นของรางวัลใครอยากได้บ้างยกมือหน่อยครับ ไม่มีคนมีครับมีมีหนึ่งคนนะฮะที่สำคัญตรงนี้เราสกัดกลิ่นตัวของน้องไบร์ทมานะฮะไว้ในตรงนี้นะครับผมนะฮะเป็นยาแม่พอบอกกลิ่นตัวน้องไบร์ทกูยกมือกันปั๊บปั๊บเลยโอ้โห
ใช่เหรอ
พอบอกยาดมธรรมดานี่ไม่ได้นะฮะดมไปนี่มีกลิ่นน้องไบร์ทกลิ่นน้องไบร์ทก็คือกลิ่นน้องไบร์ทเมื่อคืนนะฮะปลาหมึกกุ้งปลาหมึกกุ้งเข้าไป อ๋อยังยังไม่เปิดฝาไม่เปิดฝาแล้วที่สำคัญครับ exclusive อีกอย่างหนึ่งก็คือของรางวัลนี้นะครับได้นะครับดมด้วยนะฮะแล้วก็ได้ในส่วนของลายเซ็นด้วยนะครับเดี๋ยวน้องไบร์ทขออนุญาตน้องไบร์ทเซ็นให้
อ่าได้
นะตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะใครอยากได้ก็มือเดี๋ยวแล้ว
ยาดมสวยนะ
สวยไหมครับอ่าถือไว้ก่อนครับ ขณะตอนผมถือยาดมเนี่ยนะฮะดูไม่ค่อยดีพอน้องไบร์ทถือโอ้โหดูดูเท่ขึ้นมาเลย สวยไหมฮะ
อ๋อมันคือเปปเปอร์มินต์
เป็นยาดม อ่า ลองดมดูก่อนน้องน้องไบร์ทดม โอ้โห พอดมปุ๊บอยากได้กันใหญ่เลยนะฮะมีขนจมูกติดไปด้วยนะครับนะฮะดมตรงนี้นะครับอ่ะท่านอยากได้ผมขอ สองท่านมาหาผมตรงนี้ครับนะฮะมาเล่นเกมด้วยกันสองท่านครับมาเลยฮะสองท่านขอสองท่านฮะ สองท่านมาถึงตรงนี้ก่อนนะฮะเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมตรงนี้แล้วก็ได้ยาดมไปจากน้องไบร์ทรับมอบจากน้องไบร์ทอ่ะมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะฮะ พี่ยาอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับพี่ยาครับนะขออนุญาต พี่ยาเอาก้น อ่า ก็โอ้โห
นะครับอันนี้ขึ้น
นั่งสบายเลยนะครับนะฮะครับพี่เก๋ของเราเกมนี้ง่ายๆครับผมนะฮะง่ายๆสบายๆนะฮะผมจะบอกตัวย่อนะครับนะฮะแล้วให้เพียงสองคนชี้สมมติผมบอกว่าคอ
เออ
ต้องชี้อะไรอวัยวะที่ขึ้นต้นด้วย ไม่ยากไม่ยากอย่างนี้ดีกว่าเอาง่ายๆให้ใบยาแล้วกันเป่ายิงฉุบเลยอะง่ายๆเป่ายิงฉุบเลยครับเอ้ย ง่ายๆเลยครับผมนะฮะผม exclusive ให้กับแฟนคลับอยู่แล้วนะครับตรงนี้ เอาหนึ่งหนึ่งครั้งเลยไหมน้องไบร์ท
ต้องสามครั้งดีครับ
หรือว่าสามครั้งเนาะทำอ่า
เอ่อใครชนะสองก็ได้ไป
โอเคครับผมนะฮะอ่ะผมนับหนึ่งถึงสามแล้วเป่าเลยนะ หนึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาอะไรปักปังยิงยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงอ่าอย่างนี้ดีกว่านะเพื่อพี่หานะฮะเพราะว่า
มีควงเหมือนบัวขาวด้วย
แฟนคลับของเราวัยรุ่นจะไม่ค่อยรู้ศัพท์พวกนี้อยู่แล้วนะครับนะฮะเป็นเอ้ยพี่เขินพี่เขินเอออ่ะนะฮะยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงเดี๋ยวรู้กติกาแล้วใช่ไหมครับรู้ใช่ไหมพอรู้เนาะแค่อย่างนี้นะอย่างนี้นะมีแค่กระดาษคอแล้วก็กรรไกรโอเคครับยังยิงยาวปักกระเป๋ายิง เฮ้ยพยาได้ไปหนึ่งแล้วนะฮะแฟนคลับช่วยด้วยนะฮะนะครับ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง <laughs> เสมอหนึ่งหนึ่งฮะเสมอหนึ่งหนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ถ้าสมมติใครชนะไป
ใครชนะได้เลย
ได้เลยนะไบร์ทนะฮะ
ครับ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ยิงชุบไอ้ พี่ยานะฮะนะฮะได้ชนะหรือแพ้ครับพี่ยาแพ้นะคนชนะไปพี่เก๋ครับเย้คนชนะไปพี่เก๋นะครับอ่ะพี่ยาครับ
โอเคยังไงฮะได้รางวัลแล้วเหรอฮะ
ขออนุญาต ได้รางวัลแล้วง่ายๆแค่นี้เองครับน้องไบร์ทง่ายๆแค่นี้เองนะครับแต่ผมอ่ะผมให้
อ๋ออ๋อมาเป่ายิงฉุบได้เลย
สองอันเลยสองอันเลยสองอันเลยครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวดมให้
นะครับบอกแล้วออกแค่ออกมานี้ก็ได้รางวัลแล้วนะครับให้น้องไบร์ทเซ็น แหมพอคุณพอคุณสูตรซะเยอะ
ชื่นใจ
ครับ นะเป็นยาดมสกัดนะฮะ กลิ่นของน้องไบร์ทนะครับนะให้กับแฟนคลับของเราครับ พี่ย่าหลอดแค่นี้พอไหมครับต้องหลอดใหญ่กว่านี้ใช่ไหม <laughs> ต้องหลอดเท่านี้เลย ของรางวัลพิเศษนะครับนะฮะจาก <laughs> เดี๋ยวหลอดสุดท้ายนี่จะพิเศษหน่อยจะมีของออโต้ของน้องบอสด้วยนะฮะ <laughs> พูดความจริงเถอะครับผมนะฮะเราอยากโกหกกันนะฮะพูดความจริง